มีทางบ้านถามมาว่า หนูได้แฟนไม่ดี เป็นคนอันธพาล เลิกก็ไม่ได้ จะโดนทำร้าย เป็นเพราะวิบากกรรมอะไรหรือคะ แล้วจะแก้ได้ไหมคะ คุณโยม เป็นเพราะวิบากกรรมการคบคนพาล ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน วิบากกรรมนั้นก็เลยทำให้เราเองเนี่ยมาเจอสภาวะอย่างนี้ อย่าไปคิดว่าเป็นวิบากกรรมในอดีตชาติอย่างเดียวนั้น นั้นก็ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือปัจจุบันชาตินี่แหละ พอเราไปคบคนพาลเข้าความกลุ้มใจความทุกข์มันก็จะมาหาเราอย่างนี้ ถามว่าจะแก้ยังไงนะ เริ่มต้นเราต้องตั้งหลักเราให้ดีก่อน คือตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธิ อยู่ในบุญในกุศลเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอ พอเราทำอย่างนี้ปั๊บใจเราจะเริ่มนิ่งขึ้นนะ อีกฝ่ายจะเริ่มเกรงใจเชื่อไหม จากเดิมเราเคยน้ำตานองหน้ากลัวลนลานไปหมดเนี่ย พอเราเริ่มนิ่งๆปั๊บเขาเห็น เอ๊ะ เขาจะรู้ทันทีว่า เอ๊ะ ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เขาจะเริ่มเกรงขึ้น แล้วเราเองทำให้หนักแน่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น สถานการณ์จะค่อยๆดีขึ้น ถ้ามีช่องทางก็จูงพาเขาเข้าวัดไปฟังเทศน์ฟังธรรมหรือมีโอกาสบวชเข้าพรรษาบ้างเผื่อจะกลับเนื้อกลับตัวได้ แต่ถ้าเกิดว่า สุดท้ายไม่ไหวจริงๆนะ แก้ยังไงก็แก้ไม่จบ เอาจังหวะที่ยังไม่มีลูกเนี่ย ถ้ายังแก้ไม่ได้อย่าเพิ่งมีลูกนะ เดี๋ยวผูกพันเข้ามามันยิ่งแก้ปัญหายากเนี่ย ก็ทางใครทางมันดีกว่า เจริญพร